สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะ แล้วนี้เราก็อยู่กับเกม rov ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มคัมภีร์เทวดาค่ะทุกคน เราสะสมกันมานานมากแล้วนะคะ ตอนนี้คืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบหก อันน่ะ คัมภีร์เทวดาเนี่ย เรารอกิจกรรมนี้มานานมากเลยค่ะทุกคน เราเข้ามาที่ลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็ หาที่สุ่มกันดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเจอแล้ว วงแหวนฮีโร่มาแรงนะคะ ทีนี้เรามีเป็นพันใช่ไหม จัดหนักค่ะ สุ่มทีละห้าครั้งไปเลย ห้าสิบโอ้โห ต้องลากเส้นนะทุกคน ลากว่ายังไงดีอะ ปกติก็จะลากเป็นรูปดาวแล้วกันนะ เอารูปดาวแล้วกัน ดาวดาวดาว เฮ้ย มันไม่ใช่ดาวแล้วแหละ มันเริ่มเป็นไม่ใช่ดาวแล้ว เป็นรูปสามเหลี่ยม เขียนไป เขียนให้เต็มไปเลยค่ะ อันนี้คือสุ่มห้าครั้งแรกนะคะ ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง มันได้อะไรเนี่ย โอเค คือวันนี้ต้องสุ่มกันจนนิ้วหัก อ่ะ เขียนวงกลมละกัน แล้วก็เขียนเป็นรูปดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ ว้าย ได้แค่นี้เหรอ มาเราจะสุ่มกันอีก เราจะสุ่มกันแค่นี้นะ จึ๊บ จึ๊บ แค่นี้พอค่ะทุกคน ไม่เขียนเยอะ คือรายละเอียดไม่ต้องเยอะก็ได้บางรูปนะคะ ทำไมได้ซ้ำๆได้แต่ชิ้นส่วนรูนเนี่ย คือมันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้เลยใช่ไหมเนี่ย นี่คือรูปดวงตา โอ้โห จ้า สุ่มอีกนะคะทุกคน นี่เขียนเป็นรูปตัว Y แล้วกัน เดี๋ยวเขียนชื่อเดี๋ยวเป็นตัว Y นะ โอเค ต่อไปก็ตัว I ชึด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 นี่แน่รูปตัว I โอเคค่ะ ต่อไปก็รูปตัว N ต่อไปก็รูปตัว G คิดว่าน่าจะแบบว่าได้พวกชิ้นส่วนรูน พวกกล่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นี่นะคะ ลองรูปใหม่ๆ แล้วก็จะเขียนมั่วๆไปนะคะ ทุกคน มีตั้งเป็นพันนะคิดดู สุ่มจนนิ้วหักอ่ะ เอาจริงๆ ดูนี่สิ ตอนนี้เหลือหกร้อยกว่าแล้วนะโอ้ยทุกคน เราได้เทวนา แต่ว่ามันกลายเป็นได้เพชรแดงแทนเพราะว่ามันซ้ำกับของที่เรามี เสียดายเลยเมื่อกี้เห็นเปล่า ชัดๆเลยอะเมื่อกี้ ถ้าเป็นตัวอื่นเราอาจจะได้ของฟรีนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เหลืออยู่ สี่สิบหก คัมภีร์นะคะ ทีนี้เราต้องสุ่มทีละสิบแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคน และแล้วเราก็สุ่มหมดแล้วนะคะ จาก หนึ่งพันเก้าสิบหก คัมภีร์นะคะ ตอนนี้เหลือแค่ หก คัมภีร์ค่ะ จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคัมภีร์เนี่ยมันให้สุ่มอะไรบ้างนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ มีฮีโร่ห้าตัว ถ้าเกิดเราโชคดีเราก็จะสุ่มได้นะคะ แล้วก็ที่เมื่อกี้เราสุ่มได้ก็จะมีเพชรแดงชิ้นส่วนรูน แล้วก็อีโมจินั่นเองค่ะ ของรางวัลก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีคัมภีร์อยากจะมาสุ่มเล่นๆก็ลองเอามาสุ่มกันละกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ มาดูว่าคัมภีร์จะให้อะไรกับเรามั่งนะคะ ตั้งเป็นพันเนี่ย สุ่มออกมาคือก็ได้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็คอยติดตามชมแล้วกันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ